สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พ่อครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับมื้อนี้พ่อน้อยเอามาแต่เช้าอยู่เด้ครับ เอาห้ำมาอัน อันมักไว้เด้อนี่แล้วอันแฟนครับเพิ่นแนะนำก็เลยลองเบิ่งครับจักละเป็นเอาเลยเด้อครับเจ้าปลาคือมีหึ่นมองห้ำซั่นดอกห้ำอยู่มองนึงปลาไปอยู่มองนึง
แบบ มาล่อปลาครับ
<laughs> เอาลองเบิ่งก่อนเนาะครับ โอ้แถวนี้ก็มีอยู่ตัวไหนลูก
อันนี้อยู่ อยู่ท้ายหนองกุดกว้างครับผม นี่ครับมาลุ้นกันนะครับเด้อหว่านแหบ่ได้หว่านหลายบาทดอกครับผมหว่านประมาณบาทสองบาทน่าจะได้ผล
เฮ็ดไว้สองจุดครับ
ครับ ไว้ตรงสะพานคอนเวิร์ต ทางทางทิศใต้กับทางทิศเหนือครับ
มันกำลังมาขึ้นเผาเนาะลูกเนาะ
แม่นครับพ่อหรือว่า
เดี๋ยวจะค่อยๆยองยองลงไปแล้วเนาะ
นี่ครับต้องมาลุ้นกันครับเออบรรยากาศมื้อนี้อึมครึมอึมครึมแต่เช้าเด้อครับ ว่านะ
คือฝนจะตก
ก็ยังฝนสิตกตอนนี้เวลาประมาณน่าสิหกโมงมั้งครับนี่ มา ลุ้นกันไปยาวๆกับพ่อน้อยซอยเดิมครับผมพ่อน้อยหางแหเรียบร้อยแล้ว
เอาเสื้อมองอันนั่นเนาะเสื้อมองห่ำนะเห็นมันอยู่มองจุดห่ำ
ปาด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  นี่ครับผม ต้องค่อยๆย่างครับต้องค่อยๆย่าง มื้อนี้ได้แผนใหม่จากแฟนคลับเพิ่นแนะนำมาครับ แบบล่อปลามันมาอยู่เป็นจุ่มโดยใส่ห้ำครับผม ฮึบ ฮึบ
รอจุ่มนี้ไปก่อนลูก
ครับพ่อเอาเอาเอา จังหวะดีๆครับ <laughs> หม้องนี้ก็ มีเพิ่นมาเฮ็ดอั่น ร่องใส่ด่างครับผม ปลาอิหยังล่ะครับพ่อเฟื่อยแบบนั้น
จังว่านี่ล่ะพ่อกระเบิ่งนี่ออกคือเดียว
ถึงบ่น้อพ่อคือไกลแท้ครับ โอ้ขึ้นเต็มเลยครับพู้นน่ะ ปื๊ด นะครับอยู่หม้องนี้เด้อพี่น้องเอ้ยฮอดบ่น้อพ่อน้อย อย่างไกลเด้อครับนี่อย่างไกลเลยหม้องนี้
เดี๋ยวตามลองย่างอ้อมไปทางพุ่นกันนะลูกฝ่าห่างจะลุงเด้อเพื่อทางพุ่นมา
ครับพ่อ นี่ ย่างตอนมาทางนี้ครับย่างตอนมาทางนี้ พู้นน่ะหม้องนี้ก็มี หม้องนี้ก็มีจุ่มหนึ่งครับผมหม้องนี้ก็มีจุ่มหนึ่ง ค่อยๆย่างมากวนมัน ให้มันไปทาง พ่อน้อยอยู่ครับ ไปแม่ อู้หูอู้อู้อู้อย่าแตกตื่นเด้ออย่าแตกตื่นเด้อ ปาดพ่อน้อยที่ว่านะครับปักไก่ครับฮึบอู้ท่านว่าอู้ท่านนิดนึงครับผม แต่ว่า ตั้งบอลลูนอยู่ครับเมื่อกี้
อยู่ไก่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันอยู่ไกลจนก็แหมันจะไปถึงปลามันได้แบบนั้นครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ไว้ก่อนครับผม
ท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย พอสิค่อยจอนแหครับ
ครับพ่อ อู้แต่ว่า
โอ้ฝูงใหญ่ครับอีหลี
ฝูงใหญ่อีหลีเนาะครับพ่อเนาะ
แม่
โอ้คักอีหลีครับ
คันเป็นท่านนี่โอ้จบเจืออยู่ป่า
เพราะว่าคันคันมันอยู่กลางๆนี่ว่าได้หว่านกวมแบบเต็มที่อยู่เนาะครับอันนี้มันอยู่ตรงแถวขอบๆนี่
แม่นมันมาวนแต่อยู่ป่าผัก
บางทีเราหว่าน เราหว่านแรงย้านมันแบบ นั่นก่อนย้านมันไปถึกป่าผักนำพร้อมครับ แล้วก็คัน
อุ่นเนาะลูกเดียว
คันบ่หว่านเร็วนี่ก็บ่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลครับจนจนกว่าแหสิเข้าไปฮอดป่าป่ามันสิแล่นหนีไปแล้ว แต่ว่าต้องมาลุ้นกันครับผม นี่นะครับบรรยากาศอึมครึมอึมครึมครับผม
ทางนี้ตีนแหถึงอยู่ดอกเดี๋ยวพ่อเบิ่งทางนี้ก็เด้อ
โอ้ ฝนพายุสิเข้าบ่ นี่ครับอยู่ใต้สะพานคอนเวิร์ตครับผม
ทางนี้มันจะค้างงาจักหน่อยสินะพอ โอ้ยโอ้ย
ตึกตึกตึก
ปลาขาวน้านี่
อ๋อครับพ่อ
ก้อนห่ำสลัมานก็มีเห็นบ่
พ่อมาก่อนทำไว้อยู่แถวใดนี่ครับพ่อ
มองนี่เด้ แถวๆนี้แหละนี่มันอยู่มองนี่กับมีเบิ่ง
อ๋อ
พอคำไปเบิ่งกัน
ครับ
โอ้นี่เด้
ใช่ครับพ่อมาเบิ่งหนะครับ
แต่ว่ามัน เสียด โกบมาประมาณซอกนึงนี่แหละ เดี๋ยวถอดให้เบิ่งกันเด้อ
โอ้
เอาอันเสื่อนถุงผ้าแยงครับพี่น้อง
ซักยัง <laughs>
แต่ว่า พอน้อยก็มีจักวิธีแล้วก็เลยว่าขั้นมากองไว้ซื้อๆก็คงจะเปื่อยไปหมดก็เลยเอาห่อเสื้อผ้าแยงครับก็เลยเสียบลักไว้นี่ครับ
ก็จั่งแฟนคลับที่เพิ่นอยู่บ้านหยังว่าขออยู่บ้านคำชะอีเพิ่นแนะนำบ่
จังหวะเพิ่นแนะนำมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับฮะ
ครับ
หากพ่อน้อยเอ็ดมีถือวิธีก็บอกใหม่หน่อยเด้อครับ ทำเบิ่งกันเนาะ
โอ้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  ตัวใหญ่ติพ่อ
ก็ ไข่เติบอยู่ปลาสูตรเนื้อปลาเพิ่นเนาะพี่น้อง
โอ้โอ
โอ้ปลาสูตรอีดี
้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวต้องไปเอาแนวใส่มาก่อนครับลืมลืมลืมตัวแรกแหกมันครับพ่อ
ได้แล้วเด้อครับตัวนี้เปิดไฟในเด้อลูกพี่น้องมันละเห็น
ครับพ่อครับ <laughs> มือหนึ่งจับนี่
ตัวนี้พ่อก็กำไว้อยู่นี่
หืม
สูสีเดียวละ
ฮะ
สงสัยจะเป็นปลาสูตรก็เดียวละมันก็ได้
ปลาสูตรบ่ครับพ่อ
แสดงว่าหมูปลาสูตรบางอย่าง
อืม
ตัวงามอยู่ได้ครับพี่น้องปลา
ตัวงามเลย หลังจากที่ บ่ได้มาตัดว้าโถ เป่งๆเลยครับผมปลาสูตรไหม
มันแล้วไม่ได้มุดแต่เสาบ้อน
อ๋อคือว่าสั่นเหรอครับพ่อ <laughs> เล่นน้ำแต่เช้าสิบ่บ่เป็นหวัดเป็นไข้ไม่ได้เลย
มีเป็นเนาะลูก เดี๋ยวตอมๆไปอีกก่อน
ครับ
เพิ่นวิทย์ป่าหญ้าก่อนมันเป็นหญ้าไม่รู้แถว
ลึกเด้อครับนี่
ทางลุ้มถ้าใครอยู่มีค่อยได้หญ้าดอก
ครับ ปูดแล้วครับพี่น้องครับพ่อน้อยมุดแล้วครับ บ่ได้มุดพ่อปลาเด้พี่น้อง โอ้ มุดต้อม <laughs>
โอ้หมดน้ำอยู่พี่น้อง
โอ้ ยังว่าตำรอพ่อน้อยเล่นน้ำแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย มันน่ะลึกมันตอมดินแหลงบ่ได้ครับ
โอ้น้ำลึกน้ำลึก
อุ้ย หือพี่น้องเอ้ย วิธีการมุดพ่อน้อยต้องโยกขึ้นก่อนแล้วจุ้มลงไป โอ้นะโอ้ย สุดยอดอีหลีครับ
โอ้น้ำลึกกระเทินพี่น้อง
น้ำเลือกพ่อกระเทินสิตัดสินใจมุดแน่หรือว่าบ่มุดแน่คันคันแม่นหนาวๆนี่ห้าวโลดว่าติครับ
ยื้อถึงแน่มีแน่ คันละหาวเลยก็ละมีมีได้
ครับ
เพราะเป็นยาครับ
อืมคันห้าวมามันบ่เข้าเผาเนาะครับพ่อ
มีเฮาแล้วลูกมันเป็น ยาที่เฮาฮื้อมีหมดเด้
อ๋อ
ยาอันต่อยาสั่งล้างตอนมาเอ็ดอัน ทางอันมองตึกจะลุงลุงซิดนะ
ครับ
พอซิด
ใกล้แล้วบ่ครับพ่อ
ยังอยู่ได้ลูกยังไงเติบอยู่
ครับ พู้นน่ะเสียงฟ้าพี่น้องเสียงฟ้า
คำหาจอมเหียกันเด้อ
พู้นน่ะ
โอ้ตายน้ำได้ป่าน
โอ้เสียงฟ้า
มันหายใจว่าได้โดน
เสียงฟ้าไหมครับ คักอีหลีครับ
ละค่อยหาวเลยเด้อครับพี่น้องมันคือส้มจะวิทยาเนี่ยละ
มา มาลุ้นกันกับพ่อน้อยครับผม ใต้สะพานคอนเวิร์ต
ได้สำนึกเอาเนาะครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดพ่อ
สู้อยู่ดิ
น่ะ กระซูนแสดงว่าได้การครับ ปกติ
แต่พอแล้ว ค่อยๆอันนี้
ค่อยๆห้าวหมุนดีครับ โอ้โหเสียงปลาบ่อนเสียงนั่นเสียงนี่ อุดมสมบูรณ์นี่ครับ อยู่บ้านกาฬสินธุ์ครับผม น้ำบ่ทันได้เข้าหนองซื่อๆครับนี่ ฮึ
โอ้ยมันเอาไปลูกเอาไป มันดอนขึ้นไปไฟฟ้ามาเลยนะ ปลาไปเลยลูก
ปลากุ้มบ่ครับพ่อ
โอ้แม่นแม่นแม่น มันวิ่นน้ำตอนพ่อกวนบวนนี่ละ ความจริงก็จะกวาดตอมหุบดีๆอยู่แต่มันตอมมีได้มันน้ำลึกกระเทือน
มันบ่สิบ่ได้ไปหม้องอื่นต่อ
ยานฝนตกก่อนกับมันนั้นว่าเราไปว่านจุดนั้นอีกครับ
พอดีพ่อน้อยล่อไว้อีกจุดหนึ่งอยู่พุ่นอยู่จุดทางเหนือเหนือพุ่นครับ
เอาคอยลูกมาในนี่แล้วเนาะ ตัวเลือดติดก็เอาไม่ติดก็แล้วไป มัน มีได้กวาดพื้นเก่งจับเจอครับพี่น้อง มันก็เป็นตอหญ้าสร้างหลางอยู่ <laughs> หนาว <laughs> แต่เต้า
โอ้หลายเลยครับแต่ว่าเป็นปลาหน่อยครับ
โอ้ถือแง่อยู่ได้ลูกมันหาปลาน้อย
ปลาหน่อยครับ
ปลาที่มันมาตอมห้ำนี่ละ
กระเทียมปลากุ้มหรอมั้งครับ
จังหวะนี่ละลูก ถ้าเบิ่งได้มันละดอนเฮินนะ สุ่มที่เพาะ สุ่มมันซ้อนเตยหญ้าแล้วมันเฮินมีได้ไหม
หุย ตอนขึ้นอยู่ครับพอตัวเท่าๆประมาณสองนิ้วกว่าครับ พุ่นนะ พุ่นนะตอนขึ้นอีกแล้ว
เออเอาไม่ลูกขั้นเห็น
ผมไปเอาก่อนครับ
มันหงายบ่ขั้นหงายเอาเลยปานโอ้แม่นอีตัวเดียว
กำลังกำลังถึงไง พุ่นนะหลายเลยหลายเลยครับพ่อ
โอ้หลายตัวดินี่
นะฮะ โอ้เด็กตัวนี้เขาเราเด็ก
นั่นเลิกดิลูกไอ้ ปึ๊บ
นี่ฮะ
อืมคืออยู่ตัวละพี่น้อง
นะฮะไอ้
ได้ตัวเงินบ่ลูก
เด็กนึง
ไปเงินไปเอาจักกะลูกเฮา ตัวนึงโอ้เพิ่นวิ่นเด้โกไปถึงเพิ่นเฮินหัดเจอมีได้
หืม ใช่ครับพ่อเบิ่งผลงานโอ้โห
โอ้เฮาท้าอยู่ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่แฟนคลับแนะนำมา
โอ้โห ได้การได้การนะครับผม
ไปเอาไปเอาสักก่อน
บ่ได้ชมบรรยากาศแบบนี้มาโดนแล้ว
แล้วจังมาว่านหลังอีรอบ
นี่ครับมาหอดฟังแล้วครับผม
โอ้ได้การอยู่พี่น้องเนี่ย
เกือบสามสิบโอ้เกือบเศร้าก็โตครับ
เดี๋ยว สลับลงกันเนาะ
พูดนะครับมันอันนี้ว่าบ่ได้เต็มสเปคปานใดเด้นี่ครับ
หามองเขียนกันนะ ไปมองเขียนบ่ลูก เดี๋ยวจังนับให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับพ่อ นี่ครับถือให้พ่อน้อยครับผมให้พ่อน้อยเป็นผู้ปลดครับต้องทำเวลาจังหน่อยครับผม
ต้องรีบเอาอีกจักบาทนึงครับพี่น้องนะมันมันมันมาขึ้นเผาอีกอยู่ครับนี่ข้างๆ
แม่นครับ พูดนะ อื้อรอบเดียวได้เกือบยี่สิบห้าตัวยี่สิบกว่าตัวครับพี่น้องโอ้บ่ฮอดฮอดฮอดบ่
ซุปนี้ ซุปนี้มาดักกินเนี่ย
เดี๋ยวรอกันนับกันนะครับผม
ลูก ได้สำเร็จเก่าเนาะ
ครับพ่อ
แม่ตัวปลางามขนาดนี้
ใส่มามันปลากุ้มครับผม
ก็ดีขนาด
ครับพ่อ นี่นะครับผลงานรอบเดียวครับผม้
โอ ย
ยังขังเลยครับนอนเต็มอากหลากเลยครับ
สุดแต่มันตุ้มแหมีได้คักครับพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บเอากันนะครับเด้อสิได้หว่านรอบใหม่ครับ โชว์ผลงานครับหว่านปลารอบเดียวครับผม เกือบ โอ้
หลายเติบอยู่เนาะลูก
ได้หลายปลาคักเลยครับรอบเดียว ตอนนี้กำลังจอบอยู่ครับว่าสิเอาอีกรอบนึงครับมุมนี้ครับ
ซ้อมแหก่อนครับ <laughs> ยาห้อง
นี่มองสะดุ้งใหญ่พอซิดแล้วครับนี่
ว่าเราเอาแหเอ็นมาว่าน เพราะขยะมันหาดมันกินยาคักกดนะ
แพ้แค่นี้แหละครับพอ
เนาะ
จำแล้วครับ
แหนี่คงจะมันกว่า
มัน ครับ
มันดีตัวนึง
เอา พอว่างไว้เลยครับแล้วต้องเก็บเอาครับ
เอาเลยเนาะลูก
แต่ว่ามันห่างห่างกว่าปกติเลยครับผมจุ่มนั้น จัดครับผมย่างไก่ปึ๊บปึ๊บโอ้ยงามครับพ่อนี่สเปคได้เลยครับนี่ เดี๋ยวนะครับโอ้ยลืมเอาแนวใส่ลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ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  เลิกบ่ครับพ่อ
เลิกคือเก่าแล้วลูก
อันนั้นซ้ำซ้ำข้อพ่อบ่ครับนั่น
อัน ตื้นตัวนี้หน่อยนึงอยู่ลูก
อ๋อหน้าอกครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้สเปกอยู่เด้เนาะครับนะรอบนี้
อยู่แหมลงถึง
เดี๋ยวให้พ่อน้อยตุ่มตีนแหเขาก่อนนะครับ นี่ครับนี่มันขึ้นอยู่หม้องนี้นี่หม้องนี้นะครับ ออกมาจักหน่อยหนึ่งนี่รายการ
โอ้ ถ้ามีค้างผักบุ้งแต่ที่การอยู่มันจะค้างผัก
ข้างโอ้แต่ว่าข้างนิดเดียวครับพ่อได้
เออมันค้างค้าง
ว่านได้งามอยู่ครับ
มีสองโว
ครับ
ข้างนั้นลงอยู่ขึ้นมา
หือเอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ ลอยครับพี่น้อง
<laughs> มุดน้ำก็มีอยู่
<laughs> มันดันลอยขึ้นมาบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
โอ้ ปลาอยู่ในแหอยู่ครับหมอน จิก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 ครับแต่ว่าบ่น่าใหญ่หรอกครับพ่อเท้าๆ
คืออยู่บ่ลูก ปลาน้อยปะ
ครับ พ่อน้อยพ่อปลาเลยครับนี่บ่ได้มุดตอมตีนแหเลยครับนี่ อันนี้คือพ่อปลาครับ
<laughs> ลอย
<laughs> ลอยแล้ว
<laughs> มันลงไปลอยดันขึ้นเสือ
<laughs> พ่อปะครับพ่อเมื่อกี้ปลา
มันมันสูนพออยู่บางตึกตึกตึกจักป่ามีไงก็ดอก
อืม ครับ เอ้ยเริ่มแจ้งเริ่มมันออกแล้วตัวนี้ฝน <laughs> ว่าหันฟ้าห้องว่ามันอิหยัง รอบนี้คือ
อยู่ตีนแหเขาหากัน
โอ้ปลาบอน
โอ้ลอยบ่อยู่ <laughs> นี่มุดบ่อยู่
ใกล้แล้วบ่ครับพ่อใกล้ได้ห้าวแล้วบ่ครับ
<laughs>
เมื่อกี้ปลาบอนว่าใหญ่ครับอยู่แถวพุ่นครับ
เดี๋ยวเด้อลูก
แถวพุ่นครับแถว ตาม <laughs> เริ่มห้าวเด้ครับมาที่นี่ครับเพราะว่า
กลุ่ม
คันตุ่มตีนแหอยู่นี่อาจจะใช้เวลาโดนครับโอ้
เอาก่อนเนาะครับพี่น้องตัวนี้ปลากลุ่มตัวงาม เฮามีเฮาเผาสุดเนาะ
เอาก่อนแล้วเนาะครับ
เห็นแล้วต้องเอา
พยายามตอนหาบ่ได้หายากขนาดนี้ครับพี่น้องเอ้ย
อ่าได้ละตัวนึงครับพี่น้อง
ลุ้นกันครับผม ดิด
สิเลยเนาะจอมมันบัน
บัก
อืม ไปโอ้ย
<laughs>
พอเราถอดอีบูทแล้วเราค่อยตูด
หาดิ
แหเข้าไปนำกันนะ มันมีหัวจักว่าลูกแหมันอยู่ซึ้งเลย
อ๋อแม่น พอโอ้เดี๋ยวนะครับ
จมปะ
จมมันนี่หายาก
โอ้คือเป็นขี้พงแต่ลูก
ขี้พงขี้หญ้าบ่ครับ
เฮ้ยเออขี้พงโพดไหม
ตอนนี้
กำ กำรับไปก่อนจุดนี้
พอหน่อย เอาจริงเหรอเด้ครับถอดรองเท้าบูทแล้วครับ
<laughs> ถอดอีบูทเลยครับมันมีหัวจักว่าสัมผัสป่าฝนก็จะมาพ่อฝนบันโอ้
เพิ่ม เพิ่มภาษาสัมผัสแล้วครับ อุ้ยปลาลอยขึ้นพอพอ
เอาไม่รู้ ได้ปะเออคอยสานเนาะปึ๊บนั่นแหละมัน
เนี่ย ขอนดิ้นแล้วครับ
น้ำคุณละเพิ่นละงอมขึ้นเนาะ ถึงงาถึงขี้พงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าฝนก็เริ่มดินระบาดนี่ เอ้าดินก็ลิ้นแล้ววะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้โหตัวนี้อยู่เนี่ยพ่อ ตัวเท้าอยู่ครับเนี่ยปอกกุ้มคุณ
กลับกลับรัดไปเลยเนาะ
ครับพ่อ
เอาตอมไปเรื่อยๆให้มันดอนให้ถึง
อันนี้ใส่ตีนต่อมบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
อืม
<laughs> มุดกับมุดมีอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำมาจับพร้อมได้นัดนี่
โอ้น้ำมันจับพร้อม <laughs> ครับ
มันถือโพงน้ำมาจับลูก ฮะ เดี๋ยวก็ว่าแต่
นี่
พอได้เนาะพี่น้อง
แต่ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้พี่น้องเอ้ยถ้าเราถอบูดยันเหยียบแฮ
เออ แม่นลูก
แบบเฮากันไว้ดีก็แก่ครับผม อุ้ย <laughs>
อืมน้ำมาจับบัตรนัดนี่ ศูนย์
ขี้โพงวะดิครับขี้โพงขี้หญ้าแต่ว่าตัวนี้เท้าอยู่นี่ตัวนี้ครับ
ปลากลุ่มนั่นแม่นปะ
แม่นครับพ่อ
ตัวงามตัวโอนตัว
เห็นแต่โตซ้ำนี่นะครับเนาะบ่ทันได้มีวาสนาเห็นปลากุ้มใหญ่นำเขาดอกตำ
แม่น
กับปลาขาว
<laughs>
ปลาขาวก็ได้เห็นข้าวเดียวครับผม
มีแน่ละต่อไปนี้ละพี่น้อง
<laughs>
<coughs> มาเด้อแฟนคลับเลยมางมแหน้ำพ่อน้อยเด้อนี่ กำลังดอนขึ้นมา
เล่นน้ำ <coughs> เย็นๆครับผม หรือว่าเย็นแล้วครับตอนตอนนี้ครับจิไปทางหนาวแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ใกล้แล้วบ่ครับพ่อ
กะคือแล้วล่ะยังซ้ำกระด้งนี่แหละลูก
อืม
พอกับคอยตอมเข้ามาเรื่อยๆมีได้ลูกเพราะว่าปลา
เขาดึงขึ้นบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ อ๋อมันดิหลุดเผาไปเลย
เออปลามันรุดเผา
อ๋อจังซี่ว่าติครับ
ก็เลยคอยจุบจุบเข้ามา
พวนน่ะปลาบ่อนเอ้ย ปีนี้นี่ พวนพวนวะ <laughs> ดิน
<laughs> ปลาตัวเก่าก็หรอ ดึงหลากไปเลยล่ะ พี่น้องคนกำลังมายามด่างป่ะ
เห็นมา
เห็นหมา <laughs> เห็นหมาแล่นมาก่อนละ
รอบนี้ยกขึ้นโอ้อุ๊บฮึบฮึบ นักนักปลาหรือนักหยังครับผม
นักขี้ตมขี้พงแล้วลูกเอ้ยคุณนะ
<laughs> ฮึบ
ก่อนมันมีหู
โอ้ โหปลาปลาเล่นกีตาร์เลยครับพ่อถือ โอ
<laughs> บ่
้
เนี่ย เลยก็ขึ้นไปสะเล่าถึงแล้วเนาะ
ฮึบโอ้
<laughs> คักเด้พี่น้องเลยไป
ของเถียกากิเลียนครับผม
เห็นซึ่งนี่แหละ
ว้าย
ซึ่งที่ดีกว่ามั้งลูกพ่อมีที่สึกเกิด
อย่านะ
ชิโตก็เนาะ หว่านแหลุงเลย
เป็นแหน่เลยหวาน
โอ้ทั้งแหนทั้งตักลุงเลย ดังลุงว่ามันจิได้การอยู่บ่
ถึงแล้ว
ลองเบิ่งดูลุง
ดังห่าง
โอ้ดังเก้าดังขาดแน่บ่
อืม
นี่แหละครับผลงานรอบนี้ครับเตะปลาเท้า
ตัวปลากุ้มบ่ลูกนะ
แม่ครับพ่อปลากุ้ม
อืม
นอกนั้นก็เป็นปลาหน่อยแล้วก็เขียงเฮียครับผม <laughs>
นัดนี้มัน คืออันขี้พงขี้อันนี้หลายครับพี่น้องมันฮุบมีค่อยได้เลย
เดี๋ยวจับซอยพอหน่อยก่อนนะครับ
เอา
นี่แหละครับ ผลงานรอบที่สองครับผม
สิได้สูบน้ำใส่แล้วคันฝนซ้ำนี่ก็ต้อง
รวมก็รอบแรกครับ คน ในหลายอยู่เลยครับ
จะสามสี่มือข้างหน้านี่
เดี๋ยวพ่อน้อยก็สิ ล่างแหบาทนี้ครับแล้วก็สิเดินทางไป
ปลามันครับ
ฝั่งทางทิศ
บ่ได้
เหนือของหนองกุดกวางครับผมแล้วก็ไปว่านอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับผม เดินทางมาตั้งแต่ทิศใต้มาทิศเหนือครับผม
ปลาตัวนี้เขาคือปลดถ้าได้หมดอยู่เลย
มันติดบ่ครับพ่อ
เออ <laughs> นี่ ยังคอยใส่ถุงเด้อ
ครับเป็นตาเดวานบ่ล่ะพ่ออยู่หมู่นี้เฮาครับ
หวานพอละหวานโกบเลยแล้วนี่ อันนั้นครับอัน
อืม
เอาห้ำลงไปมักไว้ผัดดอนขึ้นเสยครับมันฟูขึ้นตัวนี้มีที่เสพลักครับพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าพอน้อยก็ เอายิกยิกลงว่ามันอยู่ดีแล้วแต่เมื่อวานก็ยืนเบิ่งอยู่เหิงเติบคือมีฟูขึ้นมาเนี่ยเมื่อเช้าแล้วเอ็ดองลงอยู่เอา <laughs> ยืนขึ้นมาแล้วนี่เนาะสน
เดี๋ยวดำไปเอาถุงใส่ปลาก่อนครับผมลืม ไปมาลุ้นกันกับพ่อน้อยครับผม ฮึบ นี่นะครับตำกะสิอยู่ แถวๆนี้แหละครับ โอ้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 ลึกอยู่ตัวนี้ครับลึกอยู่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนขึ้นก่อน อึ๊บ ย่องเบาครับผม ใส่วิชาย่องเบา แต่ว่าไม่เห็นปลาขึ้นมาหรอกครับแต่ว่าว่านแบบซุ่มเพราะว่าเฮาหล่อมันไว้ของหันเนาะมันก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆแล้วครับ ฟู่นี่ โกบยางงาม นี่ครับ เฮียครับผม ฟูอองลองขันแม่น <laughs> มาย่างมือขึ้นมาเนี่ยไฟมากก็สิตกใจแน่อยู่หรอครับ <coughs> แม่นครับ
มันเหลือสิ
แค่มันเอาอ่อน หากพักบุ่งมาโห่โห่หัวเจ้านอนนี่โว้ย ของเทียกากิเลียนเหรอครับนี่
เหลือเนาะติ
<laughs> พอหน่อยกำลังงุ่มหาเบิ่งก่อนครับว่ามันมีตัวใหญ่บ่ครับ
เบิ่งก่อนเด้อครับคือมีสูนจักตัวละลูก
คันบ่สู้ก็คือห่าวเลยแม่นบ่ครับพ่อ เพราะว่ามันบ่เห็น
สูนตัวนึงอย่าไปซื้อเลยละลูก
เอาเนี่ยเห็นบ่ครับ
ตัวมีใหญ่ดอก
ฝนลิ่นปล่อยๆครับผมบรรยากาศ
สูนปอกๆเยอะว่างั้น ลองเบิ่งกันเนาะ ห้ามทัน
ตำไม่แห้งๆดีครับพ่อตัวนี้
บางอย่างตำแห้งเติบอยู่ได้ลูกตัวนี้
อืม
แต่ว่ามันเป็นตอตอผือหลายๆตัวตอนนั้น ที่เฮามาถางเอ็ดห้างจะดุงครับ
ครับ
แต่เราได้คอยตอมไปได้ครับพี่น้องไปแห้งมีได้ตัวนี้
ต้อง ค่อยๆทีละคืบสองคืบครับพ่อ
ใจเย็นที่
หามีปลาใหญ่ปลาเทา
จังหวะละพอกันคอยตอมไป
เก็บทุกเม็ดครับผมเอ้ฝนตกลิ้นลิ้น
พัก พักกระจองเป็นดอกแล้วต้น ฝนกระตกพอฝนพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่พ่อ
โอ้เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟถุงเลยเนาะ
ครับพ่อใส่ถุง
คันพอมาเลยโยนเดี๋ยวคนละ
ใกล้ๆครับ
นี่ครับปลาซอยตัวบักงามเลย บัดนี้เราหกแหได้ครับพี่น้อง บัดนี้ ที่เลือลูก
นี่เลยครับพ่อ ตัวหนึ่งครับ
เห็นตัวเดียว
ตัวน้อยๆ ตัวเท้าๆใหญ่ๆบ่มีบ่เนาะ
ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆพุ่นละลูก
โอ้ นก
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ของเทียกกินเลย
จะหุบหญ้าจะหุบฝาครับเอาขึ้นน้ำเดียวนี่ละ
<laughs> มาครับ
อือ
ถึงกลับไปอุ้มขึ้นนะ <laughs> อุ้มจุ่มขี้เงี้ยครับผม ขึ้นใช่แล้วครับพ่อ
ผมกล้องถ่ายเอาไหมลูก
ครับพ่อเราว่าไง
พุ่นเนี่ยขึ้นคันคู่พุ่นเนี่ย
อ๋อครับพ่อ
แถวนี้มีได้มองว่างเลยดิ
โอ้ ขี้เงี้ยเต็มเลยครับ
เวทีเอาสำคัญ เวทีจะลงครับ มันรุดลงบ่ลุง
ครับพ่อมันมันบ่ให้เหี้ยหรอกครับพ่อ
บ่โอ้ย
มันมันอยู่ในตรงอยู่ครับ
ใครอยู่สิ เอาโดนเรื่องของมึงนี่แล้วเนาะ
เอาดอนนี่แหละครับพ่อเป็นแผนครับ
มองเดินที่หินนี่แล้ว
นี่
พี่น้องเอ้ย
ส่งผลงานก่อนครับผมมาดับแดกแข่งมาเดี๋ยวส่งผลงานก่อนครับ
เทน้ำมันเกิดก่อน
นี่แหละครับ ปลากุ้มปลาคุยล่าม ปลากุ้มปลาสูตรบ่ครับนี่
โอ้ยปลาขาวนะลูก
ปลา เอ่อขาวหน้าดิครับอืม
เออผู้ไทยห้องปลาขาวหม่นผู้ลาวว่าปลาขาวหน้า
สิงโต นี่เดี๋ยวต้องรอ ชันสูตรก่อนครับผม
แต่ละสูตรป่า
ชันสูตรเปิดออกเรื่อยๆครับ
โอ้โหจักเหลือจะได้พี่น้องเอ้ยมันวันเดียวนี่ละ เอาขี้เหงื่อออกก่อนเนาะ
ครับ
ได้สำเร็จเก่า
มีอยู่เด้เหรอครับพ่อ ปากกาก็มีปากกาหน่อยอยู่หมดครับ
เออนี่เอาปลาคุยลาม
ผลอู้ปลาคุยล่ามใส่งามๆครับผม
ต้องหาจอมแหก่อนเนาะอย่างอย่างอะไร จอมมันอยู่ทางเลยปะ โอ้ย
โอ้
คือถือทางเนาะตัวนี้ลูกโอ้ยมันมัน <laughs> เมื่อนาละได้เอ็ดไม่จบเจอเนาะต้อง เมื่อนาละโง่หมอก็มองเลยว่าต้นต้นต้อมแหมาสูตรหลายอยู่ดิ
นี่อีกแล้วครับ
แต่ว่ามันฮุกมานะมันฮุกมีได้เบิดบ่ พอวะ
โอ้ปลาสูตรครับ ใส่ไปเป่ง ปลาหนามบาน นี่แหละครับผลงาน วัน รอบนี้ครับผมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
โอ้ได้หลายตัวปานนั้นบ่ลูก
เจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าอ้าวสามหกครับผม งวดนี้
อืม
เต็งๆครับ
อายุขอบคุณหลายๆเด้อแฟนครับที่แนะนำที่เอาอัน
ครับผม
ว่าเธอเอาห้ำมามัดโอ้ได้การอีหลีครับได้ผล ขนาดฝนตกผ้าได้ครับนี่ขั้นฝนมีผ้าก็ละเขียวกว่านี้อยู่พอน้อยคิดว่า
ครับ เดี๋ยวเราจังไปสรุปผลอยู่บ้านอีกที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูก
ครับผม เดี๋ยวปิดกล่องก่อนครับ
ลูกไม่อยู่ขาออกก่อน
มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับ
ก่อนบานแล้วเด้อพี่น้องเท
ผลงาน
หลวง
ปลาเขาเบิ่งก่อนบาน
หลวงพ่อกับเณรน้อยไปหว่านแห <chuckles>
เงิน
แม่ว่ามันสิได้ตากอีหลีบ่ใช่
อือ ปลาแห้งหมดตู้เย็นพอดีพ่อเอ๋ย
โอ้ยได้การเลยขันมาสั่น
จ้ะ
เอาขี้เหงื่ออ่อนหน่อย
ป๊าด งามแต่ ตา แม่หน้าที่เราแม่ครัว
แต่ว่า แต่ว่าอันนี้ถือถือถือมองแล้วลูกนะปลาตัวเดียว
อ๋อ จ้ะ
โอ้ปลางามได้อมัน
หว่านจักบาทนี่จ้ะพ่อ
สี่บาทครับ
ปะโถ
สี่ถึงสามสาม
เอาสามบาทครับ
เออสามบาท
ฮ้วย เณรน้อยจำบ่ได้ <chuckles>
ล่ำ ล่ำผิดครับ
<laughs> หวานสามบาทครับพี่น้อง โอ้ได้ผลอีหลีครับ เอาวันเอาห้ำไป
เออพ่อเว้าสู่พี่น้องฟังบ่ว่าพ่อเอาหยังไปโรยก่อน
อ้อยครับ เอาห้ำพอซื้อห้ำมาเมื่อวานสาบาท มีได้เอาไปเมดฉันได้เอาไปสิบบาทนี่ละครึ่งนึง
เออสิบบาท
ไปเอ็ดไว้สองมองครับพี่น้อง มองละซ้ำนี่ละเอาห่อเสื้อผ้าแยงแล้วก็
หลังจากเฮ็ดแล้วคนมารุมตึมตึม
แต่ว่ามองมองนึงนั่นมีได้เอาลักเสียบไว้หรอฟูงลงอยู่ไปห่วยมันละเท่าบ่วะลูก <laughs> มองไปได้
<laughs> เห็นแล้วมันยังเห็นเห็นเห็นชัดครับบ้านกวมเลย
สามสิบหกตัวได้เนาะขนาดมองฟูงลง
แม่นครับ อันนี้ได้สามสิบหกตัว
โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผม
ป๊าดโถ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับไปหว่านแหเช้านี้ครับแต่ว่าลูกสาวไปพุ่มมาถือกล้องเถอะ
<chuckles>
แม่ปางเพิ่นกำลัง
อาบน้ำไว้เพิ่น
น้ำยังบ่อาบจ้ะ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ